ถ้าจะพูดถึงนะแต่จะบอกว่าทหารทุกนายนี่ได้สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติเอามันพวกเราอย่างนี้ใช่ไหมล่ะและไอ้พวกมันอยู่สบายละไอ้ไอ้พวกที่มันมหาเสียนี่มันไปอยู่ไหนกันหมดนีเเนด่เรื่องของเราเรื่องมันนี้ไม่เล่นกันมันพูดในฝั่งนะลบไปหมดทหารมีไวาทำไมดูที่มันพูดดูที่เออแต่ถ้าเราเป็นทหารเราจะบอกว่าทหารมีไว้จะ เวลาขี้มึงจะได้กินขี้กูใช่ไหมเออสําหรับทหาร,ราจะพูดอย่างนี้แหละทาหารมีไว้ให้พวกเธอกินขี้พวกให้กินขี้ทาหารอันไม่มีปัญหามันไม่มีปัญหาเห็นไ,มม <c oughs> ไหมล่ะไอ้คนเราไอ้คนเราในประเทศมันก็เชื่อกันหมดใช่ไหมล่ะดูดูรีับไม่ได้เลยนะใช่มีทหารแล้วพวกมึงอยู่ได้ไงนั่นเรื่อขอเรื่องใจเราเหมือนหมุนนะแล้วไม่ไม่มีทหารเราพวกพวกสูญจะอยู่ได้ยังไงประเทศชาติทุกประเทศชาติต้องมีทาหาร จะเจริญหรือไม่จเจริญก็ต้องมีทหารนั่นแหะเมตตาสัจจเดชานก็ยังฝึกตนเป็นทหารเห็นไหมละ่ะนั่นน่ะกองจอมทัพทำเอ้ยจอมทัพจอมทัพสัจจเดชานเห็นไหมละ่ะไอ้งดงามตัวใหญ่เนี่ยมันขนสมุนเข้ามาเต็มมันนั่งกันไปไปวินาทาดูัวี้เวลามันจะไปขนสิ่งของนี่ออไอ้งดงามตัวใหญ่ๆนี่เห็นไหมละ่ะไอ้ลูกทัพมานี่เต็มนะนั่งไปเฮ้ยเฮ้วเฮ,ฮ้วไปลองดูวิ ไปดูพี่นาทำที่มันก็เหมือนกับมนุษย์ไม่ได้ผิดอย่าคิดว่าพวกมดพวกไอ้นี่ไม่มีไม่มีกองทัพมันก็มีกองทัพมันเหมือนกันมันก็มีจอมทัพมันกันนั่นก็มันพวกพึ่งพวกอะไรมันก็มีราชาราชินีงดมันก็เหมือนกันต้องไปศึกษารที่นี่ตามป่าตามหมอจูด้เลยเมตแตงงูมันจะมีจ่าฝูงมีอะไรพวกลิงพวกข้างพวกอะไรนี่มันจะมีจอมทัพของมันเป็นผู้สั่งการขนาดลิงนี่ ลิงนี่จะว่าตัวที่สั่งการเข้ามาน,นี่ฝูงนั้นมีร้อยสองร้อยสามร้อยสามสี่ห้าร้อยก็ตามมันมีจอมทัพตัวเดียวเข้ามาจอมทัพพูดคือคือจบลูกก็อยู่ป่าอยู่เขาลูกกูจะเรียนพวกนี้แหละอ๋อนี่ขนาดพวกลิงพวกข้างพวกไอสัตว์ยกระชากมันยังมีจอมทัพแล้วไอพวกเราเนี่ยมันไม่ยอมฟังเลยมนุษย์นี่อันนั้นลิงพูดตัวเดียวจบเลยสมุนเป็นร้อยเป็นหลายร้อยนี่รับ ถ้ามันร้องเจเจ๊เจ๊หยลบต้นไม้เล็กๆมันจะยืดล่างเข้ามันกิง่งไม้เนี่ยเข้ากันเลยดูไม่ออกเลยว่าต,ตัวไหนกิ่งไม้ตัวไหนสัตว์นั่นแต่ถ้ามันดูมาดูเหตุการณ์เดินมาดูมองดูมาดูลงโผว่าไม่เป็นพิษไปมันก็ขึ้นขย่าต uh ้นไม้ใหม่เจีกกเจีกก็ยุ่ปึ๊บออกมาหากินอยู่ปกติโอ้นี่มันมีตัวเดียวเป็นจ่าฝูงมันอ่ะไอ้พวกเรานี่ พูดขึ้นเราจะบอกว่าเราเป็นรนเมือนเราไม่เหมือนที่เราพูดนี่เราเนี่ยสลดดหูที่เห็นว่าฐานทัพของทางหารเราถูกบอกที่เราที่เราพูดนี่นะแล้วได้ยินได้ฟังว่าทาหารไรทำไมเราก็เลยกระเทือนใจเราที่เรื่องของเรื่องดูที่เราเขาพูดนี่หลวงูผมสลัดชีพเลยนะขับรถในเมื่อวานนี้นะผมนี่สู้แบบชนิดที่บอกว่าเจ็นจนว่าหูอื้อตาลายแล้วก็เบื่อเพราะว่าแรงอัดของระเบิด ปืนนี่ปืนคนผมยิงกันรัดจนว่าไอ้ไอ้ไอ้พวกไอ้ลำกล้องมันแล้วก็ชิ้นส่วนมันระเบิดออกจากกันเพราะมันแดงโลกหมดมันพังไปหมดไม่ยอมถอยจนปืนระเบิดยิงสัดกันอย่างนั้นมันมาเราก็ขนไปเป็นหมื่นเป็นแสนนัดสัดกันอย่างนั้นาตาต่อตาพันต่อพันทหานพังหมดนี่ได้มีทาหารเขาทำไมก็ดูเอาที่นั่นที่นาดรู้ที่ มีแต่พูดนั้นไม่ไม่ดูความเป็นจริงนั่นมีแต่ความสุขมันไม่มีความคุกอยู่ตามแนวชายแดนที่ต่อสู้กับศัตรูนั่นไอพวกนี้มันไม่มีสติกําลังกัญจาอะไรเลยเนะด็คนดูก็ดูที่ประเทศที่จเจริญขนาดนั้นก็ต่ามต้องมีทหารต้องเข้าใจด้วยยิ่งกองทัพเขายิ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่เกียงไกรฝึกมาอย่างดีสลับเป็นสลัดตายนี่เราสมควรที่จะดูดีทหารกล้าคุกนายยาว่าจะเป็นประเทศไทยทุกประเทศ เขาฝึกจริงๆนะลูกเนี่ยฝึกเพื่อปกป้อ,ปองประเทศชาติบ้านเมืองถ้ามีทหารอยู่ได้ไงสมัยก่อนนี่ราัฐบาลกษัตริย์จับดาบจับปืนก็นเหมือนพานาระนเรศวสไม่ระต่างสินเห็นไหมหละ่ะหนุ่พระเจ้าตากสินเ,เลือดตาแผ่นดินนี้มาเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเราแล้วทำไมพวกเราพึ่งพ่ายอย่างนี้โอ้อยเราไม่ก็เตือในใจเราเน,ใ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 นี่พอเห็นเนี่ยพอเราพูดขึ้นก็บอกว่าเราเล่นการเมืองเราไม่เล่นการเมืองแต่เราสนุนทหารกล้าทุกนายที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติไทยหรือทุกๆไอ้ประเทศชาติดูที่เขาฝึกมา นี่แหละเข้าใจอย่างตอนนี้ว่าทหารม,หม,มีไว้ทําไมมีไว้เพื่อปกป้องประเทศชาติให้คนในประเทศชา,กกาติเจ็ดจบล้านคนนี้มีความสุขสงบร่มเย็นที่ที่เพื่อชาติอาจหาขนาดไหนจะได้บุญขนาดไหนคนเจ็ดจิบล้านคนนั่นที่เขาเอาชีวิตแลกเพื่อปกป้องประเทศชา,ต,าติเหมือนลุกพระเจ้าดาวทิมาราี่กับนักปรบเอาเลือดทาแผ่นดินเอาแผ่นดินไทยนี้บูชาพระเจ้า ขอเอาแผ่นดินนี้บูชาุูธเจ้าแทนมาละดูที่พระเจ้าตางจริงเลือดทุกจุดของนักลบอย่าลืมว่าเลือดทาแผ่นดินสยามเลือดทาแผ่นดินไทยเพื่อปกปก้องประเทศเพื่อเอาแผ่นดินนี้บูชาพระพุทธเจ้าแผ่นดินไทยนี้จริงเป็นแผ่นดินของชาวพูลุ่เราจะถอยไม่ได้เขาสัดเงินปั๊บพระก็ต้องฮึกเหิมด้วยสู้ด้วยกัน ไม่ใช่ว่าหลบรวมซ่อนๆอ,อยู่อย่างนั้นไม่ได้ลูกนั้นพระก็ต้องปลุกใจุู้จิตลู้คขาให้เป็นคนรักชาติรักชาสนารักสถา,าบันไม่งั้นจมหมดเลยนี่ประเทศแต่เราจะแจกแยกสมามขีกันเพราะอะไรเพราะความมักง่ายเพราะการเห็นแก่ตัวไม่ได้เห็นแก่ส่วนรวมเป็นใหญ่พระเราที่แตกแยกสามขีก็เพราะว่าเห็นแก่ส่วนตัวไมไ่เห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ความเชื่อเลื่อมใสในพุทธศาสนาและคำสอนไม่สมบูรณ์ คือไม่เต็มที่มีก็เล็กเล็กแค่น้อยเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างไม,เบบมง่เชื่อแบบสุดโต่งแต่หลวงปู่เชื่อแบบสุดโต่งที่เป็นคารวะเพราะหลวงปู่เชื่อนี่เพราะหลวงปู่เห็นนรกเห็นวต่มาที่เป็นคารวะมาแล้วไปเที่ยวนรกมาได้เป็นคารวะและขอตัองอ้งพระยาจุลมาบวชเห็นไหมละ่ะหลวงปู่จะมีความเชื่อความเลื่อมใส่แล้ดับที่บอกว่าฝังเรียกความศรัทธาจริงเป็นอาจาจักรศาสนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์หลวงปู่ก็ไม่คิดว่าจะออกมาจุกกระทางโลกนะหลวงปู่ต้องการเป็นพระอรหันต้องการไปพระ,รรพระนิพพาน เพราะทราบว่าเวลาเวียนว่าตายเกิดต้องตนกนรกบ้าเป็นเทวดาหมดบุญจากเป็นเทวดาต้องตกนรกเป็นรหมได้ฌานได้ญาณหมดบุญจากฌานนม่หมดจากไม่มีฌานไม่มีญาณก็ต้องตนกนรกนั่นสถานที่หนึ่งสถานที่เดียวเท่านั้นที่ไม่ตกนรกก็คือเมืองบริยภาหลวงปู่จึงดั้นร่นตั้งแต่เป็นคาราวาสนั่นฝึกฝนอบรมนิสัยตัวเองจากจิตที่มันที่ผาตาขาวให้เป็นจิตใจจิตกล้าที่อธิษฐา,านเพื่อโค,ค่นหอพิชาหลวงปูนะ่ไม่ได้คิดอย่างนี้นะไม่ได้คิดจะออกควายุับทางโลกนะ นั่นเรื่องของเรื่องที่อยู่ป่าอยู่เขาจึงอาศัยทหารราทุกนายที่ออกราตเวนพอที่จะจังชีวิตตลอดรอดฝันออกมาออกมาความรักชาติศาสนาสถาบันเป็นพลังหนุนที่ยิ่งใหญ่ทำให้หลวงปู่ต้องสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติกับเหล่าทหารรากับประชาชนในประเทศชาติที่มีใจที่รักชาติศาสนาสถาบันมันก็ธรรมดาต้องมีคนชั่วคนดีคู่กัน นั่นพาะก็ต้องมีภาพดีภาพชั่วคู่กันนี่แหละเรื่องของเรืๆๆๆ่องแต่ถ้าเราไม่ดีแล้วเราจะเห็นภาะดีได้ยังไงถ้าเราไม่ตั้งตนเป็นผู้คนดีก่อนแล้วจะเห็นภาะดีได้ยังไงถ้าเราไม่ตั้งตนเป็นคนดีก่อนจะเห็นคนดีได้ยังไงเราต้องไปเชื่อที่เป็นแม่แรงหรือแม่ดึงดูดดึงคนดีดึงสิ่งที่ดีๆเขามารวมตัวกันจะได้มันถึงจะถูกต้องถ้ามีประเทศชาติพันหนึ่งเราอยู่ยังไงถ้าไม่มีท,ามทหารกล้าเราจะอย่างไงคนในประเทศชาติจะอย่างไง ป่านนี้พวกเราไม่เป็นเมืองขึ้นของเขาได้หรือไม่ถูกเขาเชือดคเล่นแล้วเหรอทหารจริงเออจริงกว่าเสือที่สุดใครจะว่ายังไงก็ตามูม่คณะจะว่าจงไงบัตสิการจะว่าใครลุงปู่ไม่เข้าไปเขา้าไปแต่ลุงปู่ดิ่งแบบนี้เอาทหารไ้ก่อนลุงปู่ไม่ได้เอาอย่างอื่นไ้ก่อนลุงปู่เอาทหารกับพระราชาไว้ก่อนเรื่องอื่นไม่จําเป็นถ้าทหารกล้าปกป้องประเทศชาติ มีพลังก,กำลังใจอย่างดีพร้อมทั้งพระองค์ราชามหากษัตริย์เป็นผู้ที่เที่ยงธรรมจะดูอย่างนี้อย่าลืมแต่เม,มื่อก่อนไม่มีนักการเมืองนะเราต้องเข้าใจด้วยพระเจ้าตัดสินมหาราชเนี่ยเป็นผู้ที่จับอาวุธสู้เพื่พพอกป้พงประเทศชาติไทยเอาเรือท่าแผเป็นดินไม่เห็นว่าไม่ไม่เห็นว่า,ม,ม,ม,ามีนักการเมืองมีแต่ทหารกับพระาราชายูว่าน,นเรชมหาราชที่ระดับไหนล่ะไม่เห็นว่ามีนักการเมืองมีแต่พระทหารกับพระาราชาวันนี้ไม่ได้การไม่ได้พูดในฟังแจกแก,ก้มาถูกรูปนะ อัน,นี้เราจะต้องเอาทาหารด้วยก่อนปลุกใจลกูกทุกคนเพื่อให้มีพลังใจปกป้องประเทศชาติร่วมกันบุญมากอานี้ักงมากคนเจ็ดสิบล้านคนชีวิตเราชีวิตหนึ่งแรกเพื่อคนเจ็ดสิบล้านคนนั่นแหละจิตเป็นการยึดบุญยึดกุศลไม่ยึบาปกุศลนะทุกคเดีย๋ยวจะบอกว่าเออออกรอบนี้จะเป็นการยึดบาปยึดกุศลเป็นการฆ่ากันไม่ได้เกี่ยวตัวตนั้นยึดประเทศชาติ คนในประเทศชาติดูที่ลูกคนในประเทศชาติมีพระอริยะด้วยคือเมื่อประเทศไทยเราตอบเราอย่างนี้ชีวิตเขาแรกนี่เห็นไหมล่ะพอชีวิตเขาแรกปับป๊บปั๊บเขาจะได้บุญขนาดไหนชีวิตหนึ่งแรกคนจิตศีลล้านคนฮะหรือพระรูปไหนจะค้านผมถ้าพระรูปไหนจะค้านผมก็แสดงว่าไอ้พวกเธอนั่นแหละเรียนไม่จบแห่งพระปฏิบัติเรียนไม่จบแห่งความเคารพต้องพากันกลับไปเรียนใหม่ จิตเมื่อมันยึดคุณงามความดีในการที่จะปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองเขาจะอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านหรือเป็นพุทธันดอรจนจิตคลายออกจากการยึดแห่งบาบาุญที่ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองถ้ามีบุญรองรับเขาก็จะจุจจิเกินใจไปรับบุญถ้าไม่มีบุญรองรับมีบาพระกุศลรองรับจิตก็จะเกาะบ,บาพระกุศลเข้าไปในทุกขติภูมิถ้ามีกุศลรองรับ จิตก็จะยึดกุศลเล็ดไปจุติเกินใจเป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างก็งแล้วแต่แต่ถ้าจิตมันยึดบาปกุศลน,นี่มันก็ต้องลงไปตามปกติผู้เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรเป็นสุรกายเป็นสัตว์รานรกมันเป็นธรรมชาติธรรมดาเขาอยู่ยนีน,นการยึดบุญเขาก็อิ่มอิ่มของเขาปีความสุขเป็นนรกก็เป็นนรกที่อย่างน,น้ภาวนาให้มันถึงเรียนให้มันถึงเรื่องการภาวนาแล้วเราจะทราบเองว่า พภูมิต่างๆเป็นยังไงทหารที่ตายเก่าตายใหม่เป็นยังไงมันจะได้เข้าใจหรื่อพวกนี้จับปืนก็ยังจับปืนสู้กันอยู่จับดาบก็จับดาบ,บ,บสู้กันอยู่อยเป็นพลังกำลังเพื่อหนุนประเทศไทยให้อยู่เป็นปกติเพื่อป้องกันประเทศชาติไทยอย่างสม,มบรูรณน์นี่คือการฝึกจิตของทหารล้าไม่ใช่ว่าจะไปอยู่อย่างโกโลโกโ้เฉยๆไม่ได้สนใจใ่ดีอ้าวเสียงจะมาอย่าง,งไปยกขึ้นมาหน่หนอยลุง นั่นแหละมันมันบงังบังสัญญาณเอาอะไรรองขึ้นห,หน่อยรูปหนึ่งบังสัญญาณเออไปบังสัญญาณเอาเอาเอาอะไรนั่นตั้งขึ้นก็ได้นั่นเอออะไรตั้งขึ้นหนึ่งนี่เป็นบังสัญญาณสัญญาณสัญญา,ญญามันเป็นใหม่ใม่เยนี่นะเรื่องขอเรื่องมันนี่ที่ลูกป,ปู่บานี้ก็คือพวกใจลูกให้ลูกทุกคนรักดังศนะาสนาและสถาบันเพื่อจุนสถาบัน้าพวกเราไม่รวมตัวกันไม่รวมพลังกันประเทศชาติไทยเราจงแม่งบูก ถึงการเวลาที่คนไทยจะต้องรวมพลังใจกันรวมพลังแห่งความรักชาติชาติกษัตริย์สรุดดีทหารกล้าทุกหนเน้นเสียไปก็าตามเน้นจะมีชีวิตอยู่เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านหนึ่งเราสรุดดีทหารกล้าทุกหนนี่การรบครั้งที่สองกำลังจะเรื่องึ้นถ้าคนไทยในประเทศชาติไม่พร้อมใจกันไม่แสดงพลังแห่งความรักชาติทนันกระดูก มีวิธีเดียวเท่านั้นต้องรวมพลังแห,ห่งความรักชาติศาสตร์สรุดดีทหารกล้าทุกนายมีอะไรเราก็แสดงออกมาให้เห็นในเวลานี้ก่อนที่เราจะไม่มีประเทศชาติไทยให้อยู่แต่ด็ทหารกล้าที่ปกป้องประเทศไทยมา แต่งเกี่การกู้ชาติขององค์นเรศวรหรือเลยต่อน,นั้นไปและระยะหลังสุดท้ายในจักรีวงก็คือพระเจ้าตัดสินหมาน่ะขอผู้ประเทศชาติไทยให้ประเทศชาติไทยเรานี่สาว่างสาวยมั่นคงสืบสืบต่อกันเอาเลือดทาแผ่นดินเอาแผ่นดินนี้บูชาพระเจ้าแทนมาล่ะเพื่อคนในประเทศจะได้อยู่อย่างผาสุขเย็นใจ ให้สมณชีพามปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขโดยชีวิตของพระองค์พระเจ้าตากสินเป็นตัวแรกที่นาเอานะลูกนี่พระองค์ราชามากษาพระเจ้าตากสินมหา,หนาสนเดงให้เห็นถึงความรักชาติศาสนาสถาบันแสดงให้พวกเราเห็นมาตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาวางไว้สิ่งความสมัครชีพช่พวกเราไม่ทำก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่คน ไม่ใช่เลือดของพระเจ้าตาสินพระก,ก็ะเช่นเดียวกันถ้าเป็นพระขี้ขาดตาขาวก็ไม่ใช่เลือดของพระเจ้าตาสินไม่ใช่เลือดของนกกักรบกไม่ต้องไปพูดถึงการประพฤติปฏิบัติเพื่อมากเพื่อผลกไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องการโค่นอนวิชาสิศึกนอกแค่นี้ศึกในมากกว่านี้ศึกป่าเปตายขีในใจปราโรคกรดหลงทิฐิมานะปลาพยามานั่งเจตดิดามานในใจใหญ่กว่าที้เป็นดุเป็นร่ง่งแห่งข้าศึกภายเนาะ ค่าศึกภายในนั่นนี่นูต้องเข้าใจด้วยค่าศึกภายในนั้นหนักกว่าค่าศึกภายนอกที่เป็นของหยาบนี่ค่าศึกภายนอกก็เป็นของหยาบที่บอกว่าเป็นการรบการน,นี้บอกว่ายิ่งใหญ่แล้วเปียบเท่ากับศึกภายใน,นศึกภายในนั้นทั้งการลูกรูโลก,โลกและอาูกกันลกเราเพียงคนเดียวศึกภายนอกเพียงแค่นี้ประเทศเดียวหรือประเทศข้างเคียงกัน มีไม่กี่คนมีไม่กี่นายมีแค่หมื่นแค่แสนแค่นั้นแต่ศึกภายในหนักนะดุศึกในทางมรรคทางผลทางโคตนในวิชาทางโค่นปิดทางโคตนขี่ทางโคตนพยามารนี่ทางโค่นพยามารทั้งกามโลกโลกและอารมณ์โลกสามโคตรเลยด,ดูที่ทหารตาพวกนี้พวกเป็นรูปวิวพวกอุย้ยจะขนาดไหนที่เราสู้สู้ต้องสู้เพียงคนเดียว กับทหารในการลุกลูกลุกลูกลูกดูสิทหารในสามปกอันนี้นักงารั์แท้กันที่สุดดูต้องเข้าใจด้วยแต่อันนี้นิดหน่อยเราสู้ไม่ได้เฉยถ้าเราสู้ไม่ได้ไปกราบเจ้าจ่าหมาปูมะเขือเป็นอาจารย์จิตใจต้องกล้าต้องอดต้องหารปลุกใจตัวเองดูให้รักชาติให้รักศาสนารักสถาบันสึงภายในนะ สึกภายในถ้าเป็นพระเป็นจม,มณะนาผู้หวังมากหวังผลหวังรูปหวังผลสึกภายในนี่นะตายไปข้างหนึ่งฟื้นขึ้นมาค่อยว่ากันไม่ฟื้นก็แลว้วไปจบไปตรงนั้นศึกภายนอกก็เหมือนกันสัดกันไปเลยสรุปเฉลยไปข้างหนึ่งฟื้นไม่ไม่ฟื้นก็จบกันแต่สึกภายนอกมีเฉพาะประเทศข้างเพียนสึกภายในนานาประเทศเพราะมีทั้งสามปก ทั้งการพบลูกพบและอลูปปกกพบพญามารมามองไม่เห็นต้นไม่มองไม่เห็นดวงเดือนดวงดาวไม่เห็นพระอาทิตย์ปิดหมดเลยพระอาทิตย์จะมีกี่ดวงก็าตามจะมีอยู่แสนโกดดวงก็าตามนี่พญามารปิดไุหมดแต่การลบในโลกมนุษย์มีแค่นี้ก็ยังมากช,ช้ากันกับพวกเรานี่คือการฝึกไงพูดถึงการฝึกจิต ให้จิตมันกล้ามันอาจมันหันถ้าจิตมันกล้ามันอาจมันหันสามารถที่จะรบศึกศัตรูภายนอกได้เธอก็จะสามารถรบกับศึกศัตรูภายในได้แล้วก็สามารถทรงมากทรงผลเป็นจิตอัลันห์ขึ้นมาได้วันนี้ถือว่าอยู่ที่กองร้อยตามวจวตเวนใจเดน 2, 2, 1, ่นสองสองหนึ่งเจ็ดเมื่อคืนนี้ติดต่อมาอย่างรวเดเียวประมาณสิบนาทีเพราะว่าการ ที่จะติดต่อที่ไปพักวัดนั้นเกิดไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ก็เลยติดต่อมาทางด้านกอง้อยต่อจอดหรือกอง้อยตำรวจเตวินใจเด่นที่สองหนึ่งเกตลูกที่อยู่ที่นี่ที่เป็นต่อจอดก็ต้อนรับอย่างดีเอาสาธุด้วยนะลูกนะต้อนรับอย่างดีเดยไม่มีคําว่าขาดตกบกพร่องผู้สถานที่พักพิงอาศัยป้องกันโอ้ย ไม่ต้องไปหว่วงไม่ต้องเป็นหว่วงเลยด้วยนี่ก็คือทหารนักรบนักรบผู้กล้าขรอบัปฏิบัติ่างสมบูรณ์บริบูรณ์นี่เวลาไปไหนมาไหนจะลืมนะัลูกจากวันนี้เป็นต้นไปถ้าเราได้มาช่วยทางด้านใจยแดนต้องอาศัยสถานที่ต้องบวบตะเวนชายแดนกอง้อยนั้นกอง้อยนี้ไม่ต้องไปติดต่อทางวัดวาล่ะเพราะมันเข้ากันไม่ได้ เรามาฝึกตัวเองไม่ใช่ว่าเราจะไปดูสบายนัวัดตามวัดฝ่าอารามแล้วก็ปฏิบัติแบบนั้นคนละอย่างรูกเลตต่อไปในปลายภาคหน้าการที่จะออกช่วยเหลือทหารคนจะมากกว่านี้มันจะมากกว่านี้รูปอันนี้นิดหน่อยปลูกใจกันเพียงสัป,ปดาห์เดียวก็ได้แค่นี้แต่ถ้าเกิดศึกศัตรูอีกถ้าเกิดสงครามอีกในคำรบที่สองนี่ พวกลูกพวกห้านทุกคนจะต้องเตรียมตัวพร้อมใจกันรวมพลังแสดงพลังแห่งความรักชาติศาสนาสถาบันให้ทั่วโลกได้เห็นนี่เป็นตัวอย่างของคนรักชาติสละเป็นสละตายได้ทุกเวลานี่คือการสร้างบุญสร้างกุศลนี่คือการสร้างบารมีบารมีอันยิ่งใหญ่ถึงจะสามารถนำบุญนำกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจ เป็นชาวพุทธก็เป็นชาวุทธที่สมบูรณ์เป็นพระก็เป็นพระที่สมบูรณ์เป็นทหารเป็นราษฎรก็เต็มภูมิสมบูรณ์แห่งใจเป็นนักรบปกป้องประเทศชาติไทยให้ชาติศาสนาสถาบันเจริรุ่เรืองและมั่นคงสื่อไปพระพุทธศาสนาคุ